สวัสดีครับ มาดูฝนนะครับในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับนะครับ ตอนนี้นะครับมีฝนตก นะครับกระจายแล้วก็มีตกหนักบางพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ซึ่งฝนชุดนี้นะครับกำลังจะเคลื่อนที่ออกไป นะครับในเวลาประมาณสามทุ่มแต่ว่า นะพี่น้องทางกรุงเทพและปริมณฑลนะครับมีฝนอีกชุดหนึ่งนะครับจากสระแก้ว นะครับกำลังเคลื่อนที่เข้ามานะครับ ซึ่ง น่าจะเข้าตอนประมาณสัก สามทุ่มครึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมีที่ฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องทางกรุงเทพนะครับ เตรียมตัวรับฝนชุดนี้นะครับ ฝนชุดแรกนะครับที่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยนะครับ ก็จะเคลื่อนที่เข้าไปที่นครปฐม นะครับ แล้วก็ ปิดท้ายที่ราชบุรีเพชรบุรีนะครับ ตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้อง ทางกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ แล้วก็ภาคกลางตอนล่างนะครับ เตรียมตัวรับฝนสองชุดเลยนะครับ จริงๆแล้วมันมีฝนตั้งแต่ชุดช่วง บ่ายๆแล้วนะครับ แต่ว่าก็ อันนี้คือเป็นฟุตเอ่อเป็นฝนชุดกลางคืนนี้นะครับ โอเคนะครับ เตรียมตัวรับฝนสองชุดนี้นะครับ นะทิศทางการเคลื่อนที่นะครับ มีฟ้าแลบฟ้าร้องด้วยนะครับ นะให้ระวังนิดหนึ่ง โอเคนะครับ